อ๋อสวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาแนะนำอีกอันหนึงครับที่เขาเอิ้นกัน บันไดบ้านเราแบบบันไดตัวนี้เขาเอิ้นว่าฮาชิโกะครับฮาชิโกะตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้เลยล่ะเขาเอิ้นว่าฮาชิโกะถ้าเฮาสิขึ้นเฮาสิปีนเฮาก็อาการุฮาชิโกะอากะเอิ้นเว้าได้ครับแล้วก็อากาเตะแล้วก็มีอีกไอ้โนโบรุครับโนโบรุโนโบเตะซังโนโบเตะกำลังขึ้นเนาะครับเนาะเวลาคำว่าขึ้นปีนเขาเอิ้นว่าโนโบรุโนโบริมัตนะครับเนาะคันมันอีกคำหนึ่งครับตัวนี้ครับบันไดคือกันล่ะนี่แต่ว่าเป็นเอิ้นว่าเคตสึครับบันไดแบบแบบอันนี้ครับแบบสามขาแบบตั้งครับนี่ครับนี่ครับขึ้นขึ้นอันนี้ขึ้นกะโนโบริมัตล่ะครับกะบันอันนี้เขาเอิ้นเคตสึนะครับเคตสึได้อีกแล้วเวลาไปเฮ็ดงานออกเกมบะออกไปใส่ก็เอาไปใส่ได้ครับตามนี่ก็สิมีเคตสึกับฮาจิโกะอันนี้มันแปลงร่างครับเคตสึแปลงร่างมันแปลงร่างแบบนี้แล้วครับแปลงร่างแบบนี้กลายเป็นฮาชิโกะครับไอฮาชิโกะกลายเป็นฮาชิโกะครับ <laughs> บันไดแบบนี้แล้วกับบันไดที่เฮาแบบบันไดที่เฮาย่างขึ้นบ้านขึ้นหยังก็ไอ้นั่นก็ไขดันครับบันไดไขดันบันไดบ้านเฮาล่ะครับบันไดไขดันล่ะครับอันนั้นเขาเอิ้นว่าไขดันครับบันไดที่เฮาย่างขึ้นเป็นบันไดเป็นขั้นขั้นแต่ว่าถ้าใช้ในการเฮ็ดงานแบบนี้ก็เกียรติสึอันนั้นก็ฮาชิโกะนะครับเนาะสำหรับการเฮ็ดงานก็อาจสิมีประโยชน์ผมก็จำเอานำหมู่นี้แหละครับเวลาไปเฮ็ดงานออกเกมบะหรือว่าออกไปเฮ็ดงานข้างนอกหัวหน้างานหรือว่าเขาก็เอิ้นใช้แบบเออเอาเกียรติสึมาเอาหยังมาจั่งซี้ครับเดี๋ยวประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมสิมีอีกคำศัพท์คำหนึ่งอยู่ไสล่ะไอ้ <laughs> ว่าสิเอาคำศัพท์ไดชะมาครับเดี๋ยวไดชะอยู่ไสวะไอ้ไดชะเดี๋ยวเอาคำหน้าครับเอาคลิปหน้าเอาคลิปนี้เอาได้คำว่านี่แหละครับเกียรติสึเกียรติสึแล้วก็ฮาชิโกะฮาชิโกะแล้วก็เออฮาชิโกะกับเกียรติสึคำมื้อนี้ก็บันไดครับบันไดเออบันไดบ้านเฮาล่ะบันไดบันไดกะไขดันครับ ตอนตอนผมมาใหม่ๆผมก็ใช้คำเดียวกันนะครับ บันไดบันไดอิหยังบันไดบอกเอาผมก็บอกเขาเอาไคดันมาไคดันมา <laughs> เวลาขึ้นไคดันผมก็เอิ้นไคดันเลยนะครับทีนี้ครับอันนี้เอิ้นไคดันตอนตอนนั้นนะครับบ่รู้ความหมายมันนะครับ กะครับประมาณนี้ครับ